เทวโลกชั้นที่ห้า เทวโลกชั้นที่ห้านี่เป็นเรื่องของความไม่รู้ที่หลงเพลิดความไม่รู้ที่หลงเลยเถิดไปอีกข้ามขั้นไปอีกเลยเป็นรอบใหม่เลยเมื่อไม่รู้แม้แต่สันดุสิตเนี่ย จับโพธิจิตไม่ได้จับความเป็นโพธิสัตว์ไม่ได้ จับจิตตัวหยุดไม่ได้หยุดอาการของ จิตหยุดจิตพักนี่ดีกว่าอาการของที่การได้เสพสมสุขสมรู้ไม่ได้เมื่อรู้ไม่ได้ก็สั่งสมเป็นอุปทานจิตจิตจะสั่งสมเป็นนิมมานรตีสั่งสมลงเป็นนิมมานรตี เป็นอุปทานจิต ใส่เข้าไว้ลงไป จำไว้ อย่างนี้มันจำไว้วันหลังจะมามันอีกอย่างนี้จำไว้จะมามันอีก จะมามันเรื่อยๆไปเรื่อยไปอย่างเงี้ย นิมมะรตีแปลว่าความกำหนัด นิมมานแปลว่าผู้สร้างนิมมานแปลว่าผู้สร้างนิมมานรตีก็คือ เทวดานักสร้างความกำหนัดสะสมความกำหนัด เรียกสะโก้เลยเป็นแผลเทวดาชั้นนิมมานรตีพุทโธที่จริงมันน่ากลัวจะตายน่ากลัวจะตาย รตีนี่แปลว่าความกำหนัดแล้วก็เอามาใช้กับผู้หญิงรตีรตู ก็คือประจำเดือนผู้หญิงด้วย ความที่มี สีจัด สีแดงเคยอธิบายฟังแล้วรตะรตี รตู นิมมานรตี สร้างเนรมิตสร้างความกำหนัด นิมมานรตีแปลง่ายๆเลยชัดๆนิมมานก็คือความการสร้างการเนรมิตในนี้ก็พูดนี่เขาอธิบายว่าเทวดาจำพวกหนึ่งที่มีความเพลิดเพลินในกามคุณต่างๆที่ตนเนรมิตได้ อธิบายว่าไง เทวดาจำพวกหนึ่งที่ตนที่เพลิดเพลินในกามคุณต่างๆที่ตนเนรมิตได้ สร้างเนรมิตนิมิตสร้างเนรมิตนิมมานผู้สร้าง แล้วทีนี้ก็ไปเนรมิตเอากามคุณได้ไม่ใช่หมายความว่าสร้างเลยโดยตรงเลยนิมมานก็คือสร้างหรือนิมิตเนรมิต สร้างรตีคือความกำหนัดใส่จิตตน สร้างความกำหนัดใส่จิตตน นี่เป็นภูมิที่ห้า เป็นอุปทาน เมื่อยิ่งไปเคยไปเสพอะไรแล้วก็ไม่รู้ก็เลยยิ่งยึดความกำหนัดนั้นโตขึ้นแปลกขึ้นหมายขึ้นสะสมเรื่อยไป